เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยในเบลขอบสนามวันนี้ครับมากันที่รายการ Triton Poker Cyprus 2022 บนโต๊ะ Final Table รายการ Main Event ของการแข่งขัน ค่าสมัครสูงลิ่วแสนดอลลาร์หรือประมาณ3ล้าน7เช็ดเคนี่ค่าสมัครแค่นั้นนะฮะ เปิดมาที่คุณปุณณัทครับ แง้มไพ่มามี king king ตำแหน่งแรกเล่นอย่างไรดีว่ากู ตัดสินใจ bet ออกไปที่ 250,000 ชิปครับ โอ้โห เริ่มมาก็มันเลยครับผมพี่แจ็คสันมีแจ็ค10ดู action พี่แกลุ้นไพ่ครับ โอ้โห คนดูเยี่ยวจะเหนียวหมดแล้วพี่เอ๋ยอ้าวแล้วก็หมอบไปว่ะปะโถกูก็นึกว่าจะสู้มาถึงปาพี่แฮกเล่นครับ มีแหม่มแหม่มของดีจัดครับทำหน้าตาดุดันก่อนจะตัดสินใจ three bet ออกไปที่ 875,000 ชิป โอ้โห แรงพอได้ แรงพอได้ action วนมาถึงพี่ปุณณัตถ์อีกรอบครับ คิดในใจว่าจะเอาอย่างไรดีวะนี่ ตอนนี้บุญหล่นทับหัวกูไปแล้วครับ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวมาดูครับเทคนิคของคุณปุณณัตถ์ฮะ action พี่แกดูเหมือนจะไม่มีความมั่นใจครับ แต่ความจริงคือหมก king king อยู่ในมือนะแหม อ่ะตัดสินใจ four bet ออกไปที่1,750,000 ชิปครับ เป็นไซส์ที่โคตรจะเล็กครับ พี่แฮกเกนเล่นตรงนี้ไม่คิดนานเลยครับ ตัดสินใจเป็นฝ่ายกดดันคุณปุณณัตถ์ด้วยการ all in เทหน้าตัก แต่ดันต้องเป็นฝ่ายตกหลุมซะเองครับ ตอนนี้คุณปุณณัตถ์เปิดไพ่ออกมาแล้วพูดว่า call อย่างไวงานนี้มึงเอ้ยลุ้นไส้แตกแหกไส้ฉีก flop เปิดออกมาเป็น 7 3 8ครับอ้าว turn เปิดออกมาเป็น 6 ตรงนี้เนี่ยคือพี่แฮกเล่นเสียอาการแบบสุดๆ ถึงกับนั่งหาวเลยฮะ โอ้โห ปากหวอเลยกูริเวอร์เปิดออกมาเป็น ace อีกใบครับทำให้คุณปุณณัตถ์ชนะ pot นี้ไปได้ และก็มีชิปพุ่งขึ้นไปในตำแหน่งที่สามารถลุ้นแชมป์ในรายการนี้ได้เลยครับ โอ้โห ไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์ปูนปูนเลยว่ะแชมป์ประวัติศาสตร์แบบนี้จะให้หยุดที่ hand เดียวได้อย่างไรครับ พิเศษใส่ไข่แถมให้อีก hand หนึ่งครับพี่น้องอ่ะวนมาดูครับตอนนี้ทั้งโต๊ะแม่งเหลือลุ้นแชมป์กัน 3 คนแล้วเว้ยอ่ะเริ่มมาที่พี่ปุณณัตถ์ครับมี 10 10 ตำแหน่งโคตรดีที่คนไทยเราเรียกว่าปุ่มฮะ button ตัดสินใจ open raise ออกไปที่ 300,000 ชิปครับหรือ2 big blind เป๊ะๆต่อมาที่มาลินโนสกี้ครับโอ้โหขอโทษนะฮะผมขอเรียกพี่มะนาวแล้วกันนะฮะชื่ออ่านยากเหลือเกินนะพี่มะนาวยังไงมี ace king ครับตัดสินใจ three bet ออกไปที่ 1,125,000 ชิปคือ bet ออกมาเนี่ยแม่งใหญ่มากๆแล้วดูทุกคนครับ ดูพี่ปุณณัตถ์มองหน้าครับกลัวที่ไหนอะเกรงใจหรอกนะ คือผมว่าท่านมองหน้ากันขนาดนี้เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่งต้องมีลุกมาต่อยหน้าต่อยปากกันบ้างแหละฮะแต่ดีครับนี่มันเป็นโต๊ะโป๊กเกอร์ไอ้การมองหน้าจ้องตากันเนี่ยมันไม่ผิดกติกานะแต่ใครไปต่อยกันในผิดกติกาแล้วมึงอ่ะมาที่คุณปุณณัตถ์อีกรอบครับแล้วยังไงครับแล้วตัดสินใจ All in เทหน้าตักสวนออกไปแม่งเลยครับ บอกเลยเกมนี้แม่งมันสัตว์รัสเซียไนจีเรียเดนมาร์กการกระทำครั้งนี้แม่งโคตรจะทรงพลังครับ เพราะว่าการเทหน้าตักครั้งนี้เสมือนเดิมพันด้วยตำแหน่งแชมป์เลยครับ คือเข้าใจหัวอกพี่มะนาวนะ ถึงไพ่แม่งจะโคตรดีก็จริงครับ แต่ถ้าไม่ติดคู่แม่งก็แค่ ace king ธรรมดา แต่จะให้ไปหมอบมันก็ไม่ใช่เรื่องไงอ่ะแกเป่าปากถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วก็ตัดสินใจ call ไปครับ flop เปิดออกมาเป็นแจ็ค8แจ็คมี 2 หัวใจ flop นี้ถือว่า safe มาก ๆสำหรับคุณปุณณัตถ์และ turn ก็เปิดออกมาเป็น 6 หัวใจครับ เอ้าเฮ้ย เริ่มมีกลิ่นแล้ว แล้วก็ริเวอร์เปิดออกมาเป็น 8 ไม่มีอะไรครับทำให้คุณปุณณัตถ์ชนะ pot นี้ไปได้ แล้วก็มีชิปขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทิ้งห่างคู่แข่งหมดทั้งโต๊ะเอาจริง ๆ คือตอนดูสดในช็อตนี้ต้องบอกเลยนะครับ มหัศจรรย์พันลึกบ้ามาก ๆ คือทั้งคู่ในชิปเยอะเป็นการ all in เทหน้าตักที่เดิมพันด้วยตำแหน่งแชมป์จริง ๆ เพราะคำว่าแชมป์เนี่ยมันไม่มีตัว S เว้ยแชมป์มันมีได้คนเดียว ซึ่งทั้งสอง hand นี้ก็เรียกว่าเป็น hand ที่ไฮไลท์ทำให้คอกีฬาโป๊กเกอร์ชาวไทย ลุ้นกันปอดสั่นทั่วทั้งประเทศทางเทหน้าตักขอปรบมือแสดงความยินดีกับคุณปุณณัตถ์ที่สามารถคว้าแชมป์ Main Event ในศึก Triton Poker Cyprus 2022 มาครองได้สำเร็จ ตอนนี้พี่แกขึ้นแท่นเป็นนักกีฬาโป๊กเกอร์ที่ทำเงินได้สูงสุดในประเทศไทยได้สำเร็จ ขอเรียนเชิญพี่ๆชาวเทหน้าตักทุกคนนะครับ แสดงความยินดีกันใต้คลิปนี้ได้เลยเต็มที่นะจ๊ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
On that note, bring up the fact that